ครับ ก็สวัสดีนะครับ มื้อนี้จะมาเฮ็ดส้มตำนะครับ ส้มตำกินกับทอดหมู ทอดกากหมูครับ แซ่บๆ ครับ อันดับแรกครับ ใส่พริกแห้งครับ แล้วก็เฮาใส่พริกสองอย่างครับ พริกแห้งกับพริกสด แล้วก็กระเทียมจักสามสี่กีบนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตำนะครับ ตำพริกเรียบร้อยแล้วครับ เฮาไปใส่บักกอลงไปแล้วครับ ครับ ใส่บักกอ สูตรนี้เขา แล้วแต่ไผสิปรุงแล้วจั่งใส่ก่อนนะครับ แต่ว่าผมอีใส่เส้นลงไปแล้วจั่งปรุงนะครับ ใส่เส้นลงไปแล้วก็ให้ใส่ครับ ปลาร้าครับ ปลาร้าสดนะครับ ปลาร้าปลากระดี่นะครับ นี่ครับ ปลาร้าปลากระดี่ครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ส่ำนี้แหละ แล้วก็ใส่น้ำมะขามนะครับ ใส่ไปเลยครับ บ่ได้คือผงนัวนะครับ ผงนัวจักหน่อยนะครับ ก็น้ำตาลนะครับ น้ำตาลจักช้อนนะครับ น้ำตาล แล้วก็บักนาวนะครับ บักนาวบีบลงไป นาวก็บ่ต้องใส่หลายนะครับ เพราะว่าเราใส่บักขามไปแล้วครับ นี่ส้มเกินครับ นี่ก็ตำแล้วครับ ปลาร้าสด ปลาร้าปลากระดี่นะครับ โอเคครับ แล้วก็ซิมนะครับ ตักซิมเบิ่งครับ ว่าลืมหยังครับ ลืมน้ำปลาเล็กน้อยครับ ใส่น้ำปลาหน่อย ก็ยั่วอีกจักหน่อยครับ จางๆ สีจางๆ ครับ โอเคครับ น่าจะพอดีแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ตักใส่จานเลยครับ ส้มตำปลาร้าสดปลากระดี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราตักใส่จานแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ตำบักกอเฮาครับ ตำบักหุ่งหรือตำส้มตำนะครับ นี่ครับ กินแกล้มครับ ครับ ทอดหมู แล้วก็กากหมูนะครับ ทอดฮ้อนๆ แล้วเมื่อกี้นะครับ ทอดหมูแล้วก็กากหมูนะครับ กินข้าวนำกันนะครับ พี่น้องเด้อ